สวัสดีครับผม แฟนเพจแฟนคลับ FC สู่คู่ทุกคนวันนี้ก็ เป็นมื้อวันที่19เนาะครับ เดือนพฤษภาคมพ.ศ. 2565 พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวสาวเนาะครับเนาะ เป็นงัวสาวแพ็คคู่เลยครับเด้อ นี่ครับสาวหนึ่ง ออกสไตล์บามันไทยใหญ่เนาะครับเนาะ แม่นี่ออกสไตล์บามันไทยใหญ่เฮาเลยครับผม เอา สีนอนหวานครับ ครับเบิ่งบรรทายก่อนครับก่อนเพิ่นสินอน ความสูง ประมาณ136 37นะครับเด้อ135บวกไปหา140เนาะครับเนาะหัวแม่นี่ รวมแล้วก็ได้ เปิดแพ็คคู่แล้วครับเด้อ เปิดแพ็คคู่คมนี่ก็บ่หลายนะครับเด้อ เปิดไว้67,000เนาะครับเนาะ67,000ครับผม นี่ครับ คอเข้าดำ ชิบใบหูดำ จิมิดำ หัวสาวของแท้เลยนะครับเด้อ เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้เงาไก่เลยครับนี่ นะครับหัวนมยังน้อยๆอยู่ ยังบ่ทันถือดูดมาเนาะครับเนาะ บ่ทันผ่านการมีลูกมา หัวนมบ่เคยถือดูดนะครับแนวนี้ เพิ่นนะครับนี่ครับตัวคู่เพิ่น แพ็คคู่คู่นี้นะครับเด้อ67,000เนาะครับเนาะ แม่นี่130ความสูงอยู่ที่ประมาณ130ถึง33เนาะครับเนาะ130บวกนะครับแม่นี่ก็ได้ ความสูงก็ลดหลั่นกันไปนิดๆน้อยๆนะครับเนาะ แดงเข้มมีปานอยู่ท้องครับผมแม่นี่ สาวสำน้อยแม่นี่ เป็นงัวครบเครื่องทั้งหมดบด ทั้งคู่นะครับ คอเขาดำเป็นดำครับผม ออกสไตล์บามันไทยใหญ่เขาทั้งคู่เลยนะครับเนาะงัวสาวสองตัวนี้ นี่ได้ปี กลัวๆครับนี่ แม่นี่เนาะครับเนาะ67,000นะครับเด้อ เปิดราคาแพ็คคู่ไว้นะครับเนาะ67,000ครับนี่ สาวสำน้อยทั้งคู่ครับ ลึงคอลึงท้องหลายครับแม่นี่ นะครับย่นย่อนดี คอเพิ่นก็ได้ ความย่นความย่อนก็อยู่ในแม่นี่เนาะครับเนาะ คุณนะครับขาหลังยืนเหยียดตรงดีนะครับเด้อ ลึงท้องกันนั่นแหละครับ ลึงคอกับคุณนะครับ ลึงคอหลายเนาะครับเนาะย่นดีย่อนดีอยู่ครับผม ลำตัวก็ยาวเฉดสีแม่นี่แดงกว่านะครับเด้อ มีปานอยู่ท้องจำง่ายๆเลยครับผม รับประกันกับขาทกขาถอนหางมกหางดอกด้วยครับเด้อ สำหรับสองสาวนี่เนาะครับเนาะ ขาทกขาถอนหางมกหางดอกรับประกันให้ครับผม แม่นี่ก็ยืนท่าทางดีครับผมแม่นี่ก็ได้ ขอบคุณนะครับ นี่แหละครับแพ็คคู่คู่นี้นะครับนะ ออกสไตล์ประมาณไทยใหญ่เฮาทั้งคู่เลยครับผม ในราคาเปิดไว้ก็ ย้ำอีกเทื่อนึงครับ FC เรียกร้องมาเนาะครับเนาะ เปิด ดูๆเนี่ยราคาเพิ่นว่า 67,000 ครับผม ในราคาที่ฮั้วเฉาเย่าเปิดไว้ให้นี่ก็คือ ในด้านจัดส่งในฮั้วเฉาเย่ารับจัดส่งให้ฟรีนะครับเด้อ ในราคาที่เปิดไว้นะครับเนาะส่งให้ฟรีทั่วภาคอีสาน ภาคอีสานบ้านเฮาส่งให้ฟรีนะครับผม ถ้ารอรับงัวอยู่คอกอย่างเดียวเนาะครับเนาะเนี่ยครับ งัวแพ็คคู่คู่นี้นะครับเด้อ ออกสไตล์บราหมันไทยใหญ่เฮาทั้งคู่ครับ หนึ่งคอหนึ่งท้องก็ มีตามเห็นเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าหลายอยู่ครับระดับนี้ คนนะครับคลิปใบหูเพิ่นดำเป็นดำ กีมีดำบือดำคอเข้าดำ ทั้งคู่เลยนะครับเนาะเรื่องบดๆนี่บ่บกพร่องหม่องได้ครับผม งัวแพ็คคู่คมนี่เนาะครับเนาะสองสาวนี่ สองสาว หนึ่งคู่เนาะครับเนาะ เป็นตะเบิงเป็นตาพิจารณาอยู่ครับผม ที่สำคัญกับงัวสาว แล้วนี่เอาเขาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์กับอนาคตยาวไกลนะครับผมเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เนาะครับเนาะ ได้ยาวไกลเลยแหละครับนี่เอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ นะครับเรื่องคอเพิ่น เป็นถือที่ถือตาถือใจฮั้วเฉาเย่าอยู่ครับผม แม่นี่ก็บ่หยอกนะครับเนาะ แม่นี่ก็ได้ คลิปใบหูดำคอเขาดำ กีบเล็บกีบเท้างามทั้งคู่นะครับเด้อ เมื่อสองสาวนี่เนาะครับเนาะ กีบเล็บกีบเท้างามทั้งคู่ครับผม คอเขาดำคลิปใบหูดำ บือดำจีมีดำทั้งคู่นะครับนั่นนะครับบือเพิ่น นะครับหัวน้ำเพิ่นน้อยๆเนาะครับเนาะยังว่าท่านพันการถือดูดไม้อยู่ สาวสำน้อยของแท้ครับผม นี่16 เดือน17 เดือนเนาะครับเนาะ แม่นั่นก็12 13 เดือนนะครับแม่นั่น นะครับบรรทายเพิ่นไป บรรทายแต่ละตัวนะครับเนาะ แม่นี่เงาหางใหญ่นะครับเนาะ นี่ดีเงาหางใหญ่เนาะครับเนาะ นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็มี แนะนำให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณาสองตัวนี้นะครับเนาะ สาวทั้งคู่นะครับเนาะ ยังว่าทันผ่านการมีลูกมา ทั้งคู่เลยนะครับเนี่ย เอาละครับคลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้แหละครับผม ขึ้นมากอยากได้ก็โทรด่วนครับผมโทรก่อนได้ก่อนโทรด่วนได้ด่วนคือเก่าแหละครับ 67,000ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน ภาคอื่นๆก็ส่งเนาะครับเนาะรวมพลังหาร2นะครับในด้านขารถนะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้แหละครับผมสวัสดีครับ